เพราะ Harley Quinn ไปคล้ายกับแฟนเก่าของเบรนิแอกเธอก็เลยต้องโดนแบบนี้เบรนิแอกผู้คลั่งความสมบูรณ์แบบเริ่มเบื่อเพราะไม่มีความท้าทายจนเจอเมโทรโพลิสเมืองสุดห่วยที่มีค่าความสมบูรณ์เพียง 20% จึงถือเป็นความท้าทายใหม่ที่จะทำให้มันสมบูรณ์ 100% แต่คนที่ขวางคือสองสาว Harley กับไอวี่ทั้งคู่เลยโดนหุ่นของเบรนิแอกจับขึ้นยานเบรนิแอกเฝ้ามองจากหน้าจอแบบโรคจิตหน่อยๆพร้อมพูดว่า Harley น่าสนใจมากและเริ่มสแกนทุกอย่างเกี่ยวกับเธอแล้วพาไปคุยตัวต่อตัว Harley ด่ากลิ่นเหม็นในห้องควบคุมของเบรนิแอกส่วนเขาก็ขึ้นเสียงบ่นว่าเธอทำลายแผนความสมบูรณ์ของเมโทรโพลิสแต่พอ Harley แย้งว่าแกก็แค่ทำลายทุกอย่างที่ไม่เข้าใจเบรนิแอกชะงักทันทีเพราะมันไปแทงใจดำภาพภรรยาเก่าลอยมาเขาเริ่มเปรียบเทียบ Harley กับเมียตัวเองเบรนิแอกเลยตัดสินใจต้องลบ Harley ออกไปจากระบบแต่ก่อนจะได้ลงมือลีน่าก็โผล่มาเธอขอให้เขาหยุดและแบล็กเมลเบรนิแอกว่าอย่ายุ่งกับมนุษย์ไม่อย่างนั้นเธอจะแฉแผนของเขาให้โลกรู้เขาเลยจำใจต้องปล่อย Harley ไปและย้อนเวลาเหมือนเรื่องมันไม่เคยเกิดขึ้นกลับมาที่คอนโด Harley พูดว่าเสียหายขึ้นมากระทันหันไอวี่นึกว่าเธอบ่นถึงรสชาติชาพอคุยกันไปไอวี่ก็บอกว่าเมโทรโพลิสมัน perfect เพราะมี Harley อยู่ด้วยก่อนจะนั่งกินข้าวกันอย่างชิลๆในขณะที่ Harley เขี่ยอาหารเล่นเป็นยานของเบรนิแอกโดยไม่รู้ตัว